กราบสวัสดีครับ วันนี้ช่อง อ.น็อค ได้รับคำถามมานะครับ ซึ่งไม่ได้เพิ่งได้รับวันนี้นะ จริงๆ ช่วงนี้ได้รับมาแทบทุกวันเลยนะครับคำถามเหล่านี้นะครับ คำถามที่มีปัญหากันเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้ Google Classroom แล้วก็ Google Meet เนี่ยนะครับ ก็คือว่าในห้องเรียนเนี่ยนะครับ เรียนเรียนไปแล้วปรากฏว่าโดนเตะออกจากกลุ่มนะครับ พูดง่ายๆว่าโดนเตะออกจากกลุ่ม มันอาจจะเป็นข้อความว่าแบบท่านไม่สามารถได้รับอนุญาตเข้ากลุ่มหรืออะไรเงี้ยนะฮะ คนที่โดนเตะออกไปเนี่ยก็เข้ามาในกลุ่มไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าเจ้าตัว Google Meet เนี่ยเขาให้คนที่เป็น host ก็คือคนที่เข้ามาในห้องคนแรกนะครับ ปัญหาคือว่าคนที่ถามมาเขาไม่รู้ว่าใครเป็น host นะครับเขาไม่รู้เลย คือใครเข้าคนแรกเขาก็ไม่รู้อ่ะแล้วบังเอิญไปเตะเพื่อนอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ พอเตะไปเสร็จแล้ว เพื่อนจะเข้ายังไงก็ไม่รู้นะฮะ วิธีนี้แก้ปัญหาได้ง่าย ๆ โดยการที่สร้างลิงก์จากตัวคุณครูนะครับ ตัวอาจารย์เองนะฮะ ให้อาจารย์เนี่ยเป็น host เลยนะฮะ ก็จะได้สามารถที่จะจัดการคลาสได้ แล้วก็ไม่มีเด็กคนไหนเผลอไปเตะเพื่อนออกจากห้องนะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาต่อไปเนาะ มาดูกันนะครับว่าเราต้องทำยังไงบ้าง นี่นะครับคำถามนะครับ คุณคุณครูตุ้ย English นะครับ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ แสดงความเห็นว่าอาจารย์คะโดนนักเรียนเตะออกจากห้อง อันนี้คุณครูโดนเตะเองเลยนะครับ Google Classroom ขณะกำลังใช้ Google Meet แล้วตอนนี้เข้าลิงก์ไม่ได้ต้องแก้ยังไงนะครับ อันนี้เคสหนึ่งนะครับ มีน้องคนนี้นะครับ บอกว่าผมโดนเพื่อนเตะออกจาก Google Meet เข้าไม่ได้ ผมจะเข้ายังไงครับนะฮะ อันนี้ก็อีกเคสหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆเคสเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทยอยตอบไปเรื่อยๆเนาะ ตามนี้นะฮะอ่ะอันนี้คือปัญหาที่เจอกันมานะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราก็เข้ามาที่ในตัว Classroom นะครับ ตัวนี้ Google Classroom เนาะผมเข้ามาปั๊บ แล้ว ปกติ Google Classroom เนี่ยเราจะมีลิงก์ Google Meet ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่ทั้งเด็กทั้งครูก็จะใช้ลิงก์ตัวนี้เข้าพร้อมกันนะฮะ วิธีการคือเราจะต้องปิดลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ เพราะลิงก์ตัวนี้เนี่ยที่ Google เขาสร้างให้เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ก็คือว่าเขาจะให้สิทธิ์คนที่เข้าห้องคนแรกนะครับ มาเป็นอ่า host ซึ่งคนคนนั้นก็อาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับ ว่าตัวเองได้เป็น host แล้วก็อาจจะเผลอไปเตะเพื่อนออกไปหรืออะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นปัญหานะครับ วิธีการปิดลิงก์ตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันโชว์นะฮะ เราก็มาที่ปุ่มรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เข้ามาที่หน้างานของชั้นเรียนเนี่ยนะครับ มาที่ปุ่มรูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวที่เป็นลิงก์ Google Meet ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปกล้องวิดีโอสีๆเนี่ย อ่า เราก็ปิดไปนะครับ ไม่ให้นักเรียนมองเห็นได้นะครับ ปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึกปุ๊บ มันก็จะทำการหายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ซ่อนไว้แล้วนะ นักเรียนก็จะไม่เห็นคุณครูก็ไม่เห็นตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาสร้างตัว ลิงก์ที่จะใช้ในการเข้าเรียนทุกวันทุกวันนะครับ วิธีการนะครับ เรามาตรงที่ Google ปฏิทินตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บ อ่าแล้วเราก็มาที่สร้างตัวนี้นะฮะ อ่าสมมุติว่าเราสร้างให้ป สี่ทับสองนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มการประชุมทางวิดีโอ Google Meet นี่เราก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะฮะ ลิงก์ที่มันจะได้คือลิงก์ตัวนี้เนาะ โอเค แต่ว่าเราจะมาตั้งเวลากันก่อนนะครับ ตรงนี้เรามาคลิกตรงที่วันที่นะฮะ ปึ๊บ เราคลิกให้เป็นตลอดวันนะครับ คือไม่ระบุเวลานะครับ ใช้ได้ทั้งวันเลย ส่วนไอ้คำว่าไม่เกิดซ้ำเนี่ยนะครับ คลิกลงไปหนึ่งทีนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าทุกวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เลือกกำหนดเองนะครับ เลือกกำหนดเองขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาติ๊กเลือกว่าจะเกิดซ้ำในวันไหนบ้างนะครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ สมมุติว่าเราเรียนห้าวันเลยนะครับ เราก็ติ๊กห้าวันนะ หรือเราจะเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ส่วนสิ้นสุดเนี่ยเลือกได้ว่าไม่กำหนดวันสิ้นสุดนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบันทึกนะครับ เลื่อนลงมาก่อนนะฮะ ตรงนี้ตัวปฏิทินนะครับ ว่าปฏิทินเราใช้ปฏิทินอะไรนะฮะ เรามาเลือกนะครับ ปฏิทินใช้ปฏิทินที่เป็นวิชาของเรานะครับ ตอนนี้คลาสนี้ผมเป็นชื่อ test class สิบสอง นะครับ ผมก็เลือก test class สิบสอง นะฮะ อ่า การเลือกปฏิทินตรงนี้มีข้อดียังไง หนึ่งก็คือทำให้สีมันต่างจากปฏิทินหลักของเรานะครับ อันที่สองก็คือว่าคนที่อยู่ใน classroom ก็จะได้รับการแจ้งด้วยปฏิทินนี้ เมื่อถึงเวลาที่จะเข้าเรียนเขาก็จะได้รับทราบด้วยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคือตรงนี้นะครับ ลิงก์ของ Google Meet ตรงนี้นะฮะ เราก็คลิกตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วเราก็มาเอาไอ้ตัวรหัสการประชุมตรงนี้เข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับคือสิ่งที่เราต้องการ Copy นะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็เลือกบันทึกครับปึ๊บ อ่า มันก็จะทำการจัดการตารางให้เราตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันรกตาจังเลยมันขึ้นมาทุกวันอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็แค่นะครับ เราก็แค่ไปเลือก Test Class ตรงนี้นะครับ ออกจากปฏิทินเราแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวนัดหมายก็ยังอยู่ทุกประการนะครับ อันนี้เป็นแค่การแสดงผลนะฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยปฏิทินมันได้สร้างแล้วนะครับ มันก็ยังอยู่ทุกประการนะครับ แค่แสดงหรือไม่แสดงเท่านั้นเอง โอเคครับ เมื่อกี้เราได้ลิงก์เข้ามาในคลิปบอร์ดแล้วนะครับ เราก็มาสร้างตรงนี้นะครับ ปั๊บ สร้างเนื้อหานะครับ เราก็จะพิมพ์ไปว่าลิงก์เข้าเรียนนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ ตรงนี้เพิ่มลิงก์นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มลิงก์ปุ๊บ อ่า มันก็จะทำการสร้างให้เรียบร้อยนะครับ จะใส่หัวข้อหรือไม่ใส่หัวข้อนี้แล้วแต่ท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็กดโพสต์นะ พอกดโพสต์ปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเด็กๆเข้ามานะครับ เขาก็จะเข้ามาที่งานของชั้นเรียน แล้วก็มาที่ลิงก์เข้าเรียนตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ มันก็จะไปเปิดตัว Google Meet ให้เลยแบบนี้นะครับ ซึ่งด้วยวิธีการนี้นะครับ ก็จะทำให้ท่านอาจารย์เนี่ยเป็น host ทุกครั้งนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องโดนเตะออกจากห้องเรียนนะครับ หรือว่ามีเด็กๆที่โดนเตะออกจากห้องเรียน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีใครแก้ไขให้ได้นะครับ อีกประการหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าเวลาเรา record นะครับ เราทำการบันทึกการประชุมนะฮะ ตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์บันทึกการประชุมเนี่ย สิทธิ์ที่เป็นเจ้าของไฟล์ก็จะได้แก่สิทธิ์ของ host นะครับ ซึ่งก็จะทำให้อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะจัดการไฟล์นั้นเองได้นะครับ จะดาวน์โหลด จะแชร์ จะลบ จะอะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้นะฮะ ไม่ต้องขอให้เด็กแชร์มาให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งเด็กก็อาจจะแชร์ไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นปัญหาต่อๆไปเนาะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่อตามคลิปที่จะตามตามมาต่อๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครก็ช่วยกดแชร์ไว้ให้เขาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ